นะครับ เอามาเลยครับ หนึ่งแท่งมาเลยครับ พัดลมนะครับ ตัวที่หนึ่ง หมายเลข 220 นะครับ นี่ไว้เนี่ย เอาอันยกมือเนี่ย ผมว่าผมเนี่ย หามี 220 ให้รับรางวัลอยู่ คุณนะครับ 220 นะครับ เก็บไปนะครับเนาะ รางวัลที่พัดลมตัวที่สอง พี่เนี่ย โอ้ มันมีรายชื่ออยู่ข้างหลังนะครับ หมายเลข 220 เนาะ ปลัดรัชยา อินกองนะครับ รับพัดลมได้อยู่กองอำนวยการนะครับ พี่ผมเนี่ย พัดลมตัวที่สองนะครับ หมายเลข 574 คุณพรชัย พรชัย นามสกุลอ่านบ่ออก หมายเลข 0918185856 นะครับ คุณพรชัยนะครับ อ่านนามสกุลบ่ออก เขียนบ่ชัดนะครับ หมายเลขที่สองเนาะ แล้วกรรมการไม่ได้ติดต่อกลับนะครับ ผู้ที่สาม